สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่
ดารีสอร์ทวอเตอร์พาร์ค
เดรีสอร์ทวอเตอร์พาร์คนะคะ
มาถึงปุ๊บมาอยู่ที่เลย
ใช่
มาถึงปุ๊บอยู่ที่เลย
ใช่ มาถึงเราก็อยู่ที่นี่เลยนะคะวาร์ปได้
เราจอดรถแล้วตอนนี้เรา
เราจอดรถเสร็จแล้วเราก็อยู่ในรถอะไร อันนี้เรียกว่ารถอะไรอะ
รถกอล์ฟ
กอล์ฟรถกอล์ฟ
รถกอล์ฟนี่นะคะทุกคน
พาไปที่ห้องพัก
เย็นสบาย <laughs> อยู่ที่จังหวัดอะไรนะ
ไม่เห็นหน้าน้อง
ราชบุรีค่ะ
เออ นั่นแหละ
ราชบุรีนี่
อะไรคือราชบุรีอุ้ยประตูเปิดอัตโนมัติ
คน อ้าวเป็น สำเนียงนี่หันไปหันไป
เปิดอัตโนมัติ
นี่คือส่วนของห้องพักนะ
ก็เหมือนแบบโมโบมันไม่ได้อัตโนมัติมีคนเปิดให้
อ๋อนี่อัตโนมือ
ถึงแล้ว
เอาใกล้จัง
เรานึกว่าไกลมาก เราก็นึกว่าเราจะได้นั่งอะไร
เราก็ถึงห้องแล้ว
นี่ครับ
หกกับเจ็ดเหรอ
หกกับเจ็ด
อ๋อหัวโขก
ฝั่งนี้อ๋อติดนี่เลย
เย่ดีที่ติดกัน
จะบอกว่าเรานึกว่าเราจะ
นึกว่าไก่
แล้วก็มาถึงห้องแล้วนะคะทุกคนนะ เราจะเข้าไปดูห้อง
เข้ามาก็จะมีแขวนเสื้อผ้าตรงนี้นะคะ มีร่มให้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้ ฝั่งนี้ตรงนี้เป็นห้องน้ำ
เปิดแอร์
ต้องเอาการ์ดมาเสียบ ตรงข้างในนี้เป็นห้องน้ำนะคะ
โอ้นี่เป็นห้องโซนที่จอดรถเราไม่รู้โซนไงว่าโซนไหน
นี่ แล้วก็เป็นแบบนี้ ปกติ
ป้าค่ะเสียงด้านไหน
ดี
แต่เราก็ปิดม่านเรา
มีแก้วมีแชมพู อาบน้ำมีทุกอย่าง
นะคะ
ต่อมาเข้ามา เข้ามาต่อก็จะมีโต๊ะมีไมโลกับกาแฟให้นะคะสองซอง
กินได้เหรอ
ลูกค้าโปรดทราบอันนี้ก็มีใบเด้อ
ใช่
สั่งสั่งอะไรได้เพิ่มมีรายการอาหารข้างบนมีทีวี ตู้เย็น ข้างไหนเปิด มีน้ำให้สามขวดนะคะ แล้วก็มีโซฟานั่งตรงนี้ เปิดหน้าต่างมาเป็นลานจอดรถ
ลานจอดรถ
ตรงนี้ก็นั่งหรือว่าวางของได้ก็มีเตียงสองเตียงค่ะ
อ่ะมีห่านสองตัวด้วย
มีอาหารสองตัวน่ารักไหมล่ะ วอลเปเปอร์ก็สวยค่ะ เปิดไฟไหม อ้าว อ้าว งงเลย
แล้วที่สำคัญนะคะที่นี่มีอะไรนะสวนน้ำ
ใช่ มีสวนน้ำนะคะ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเที่ยวสวนน้ำ
ถ้ามาพักที่นี่ก็สามารถเล่นสวนน้ำได้ฟรีเขาจะมี wristband ให้แบบนี้
มี wristband ให้แบบนี้นะคะ
ต้องใส่ไว้นะคะ ใส่ไว้ตลอดเลย จนกว่าจะเช็คเอาท์ออกนะคะ
ติ๊ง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 
ถ้าเด็กมากก็ไม่ต้องใส่
เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนชุดกันเลยนะคะ เพราะว่าอยากเล่นน้ำมาก
เปลี่ยนชุดแล้วก็ไปเล่นน้ำแล้ว
ความจริงอ่ะวันนี้เราก็มาตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ แต่เราก็ไปเที่ยวแบบหลายที่
ใช่ ไปละไปไหว้พระ ไปกินข้าวไปคาเฟ่มาบ้าง
ใช่ถ่ายรูปแบบอืม ถึงร้อยรูปปะ
อาจจะถึง
จะถึงอาจจะเกินด้วยโอเคเราไปเปลี่ยนชุดกันก่อนค่ะ เฮ้ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องหมาที่กำลัง
นี่นะคะ
อยากกินกระดูก
ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในแล้วจะลงน้ำเลยเหรอ
ตรงนี้มีโลมา
ยังไม่ทันอะไรเลย นี่นะคะก็
มีหมี
อันนี้เป็นแบบ
สไลเดอร์เยอะมาก ตรงนั้น
มินิของเด็ก
ตรงนั้นคือตรงที่สามารถละ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ นั่งห่วงยางมาแล้วมันก็จะ
ก็เราก็พาไปดูเนี่ย
ฟู
วันนี้เรา
หรือเราจะเล่นตรงนี้ก่อน
วันนี้คนไม่ค่อยเยอะ
ดี
เหรอคะ
เราลงไปก่อน
ป๊าป๊าตรงนี้ก็มีที่พักเหรอ
ใช่ปาว่ามันยังไม่ค่ำคนก็เลยยังไม่ค่อยลง
อ๋อ
อ้าวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปงั้นเดี๋ยว
ถ่ายรูปก่อน จะลงสไลเดอร์แล้ว
เราวิ่งนะคะระวังอะไรตำอาเจ้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาถ่ายอาเจ้นะ
ใครก่อน เอา ไม่ปันก็ถ่ายของปันปันลงสไลเดอร์หมายถึงถ่ายหน้าตัวเองอะ
โอเคเดี๋ยวปันจะให้ถ่ายเจ้ก่อน ป้าหนูฟังแล้วค่ะ จะลงไปได้ เย็นมาก
รอแม่มาก่อนแม่มา
เดี๋ยวเราไปเล่นตรงนั้นก่อนไหมสไลเดอร์ ตรงนี้
คือเราเล่น
เป็นยังไงขึ้นทะเลเดือด
ดูปาก
น่าจะร้อน
เจ๊ดูฟันมันเนี่ย ปากม่วง ฟันปากม่วง เราจะมาสไลเดอร์เอ้ยเด่น
ใส่มือไว้เดี๋ยวสไลด์จะได้เห็นหน้าตัวเอง
เดี๋ยวปันจะสไลด์ให้เห็นหน้าตัวเอง
ปันถือเหรอปันถือไม่ค่อยเห็นนะเจ๊ถือเอง
คือต้องนั่งแล้วแบบนี้
ถ้าเจ๊ถือเจ๊ต้องลงก่อนนะ
จะลงด้วย
เออ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊จะได้มาถ่ายปันตอนลงโอเค
โอเคเดี๋ยวปิ๊งปิ๊งลงก่อนนะคะ
อันนี้มันน่ากลัว
คือมันเย็นมาก
ความสูงมันน่ากลัวน้อยกว่า
มันเย็นมาก มันเย็นมาก
เรามองอันนี้ที่เราใส่เพราะว่า
ถึงแล้วเออ พี่คะหนูลงเลยไหม นอนเหรอ
เห็นหน้าตัวเอง อ่ะสองปันสองปัน
เห็นว่าบินอะนูเวก็แบบไม่นึกว่าน้ำมันจะไม่นึกว่าน้ำมันแบบว่าจะตื้นอะทีนี้เท้าก็กระโปกกระแทก เออ ไปเล่นอีกรอบหนึ่งให้มันหาย โอเค
หายหน้าปันปันต้องยกแบบนี้นะ
โอเคค่ะ
ปลาขึ้นได้ปะ
เราก็ขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะไปเล่นอีกรอบนึง เย่ จะมาดูหน้าของเราว่าเป็นยังไง นะคะ
ออกมาแล้วมาส่องเจ้
ลืมว่ามันตื้น สนุกมากคือตอนช่วงโค้งอะค่ะ ตรงนี้มันจะ ช่วงช่วงโค้งมันเสียวเนาะ เดี๋ยวเราจะไปจุดอื่นบ้างนะคะ
เราจะลงสไลเดอร์แล้วโอ้ตีตา
สไลเดอร์นี้อันใหญ่เดี๋ยวเราจะลง กันทั้งครอบครัวเลยครับ เดี๋ยวเราต้อง ให้เลงนั่งก่อน โอ้น่าจะเป็นยังไงเนี่ย เฮ้ยถีบมาเลย ถีบมาเลย เอาลงตามมา เฮ้ยเร็วดิ โอ้ my god เฮ้ยไม่มาเนี่ย มายังเนี่ยเดี๋ยว โหอะไรเนี่ยอยู่ไหน ไม่มาว่าถีบมาเลย
ยืนได้อะ
ถีบมาเลยถีบมาเลย ไม่เห็นลื่นเลย
หยุด
อะไรเนี่ย มันไม่ลื่นโอ้ my god อ๋อต้องทำอย่างนี้ อย่างนี้หนึ่ง
ไปแล้ว แต่ว่าที่ไหนอะ
เขาไม่ต้องการให้มันลื่นมากนี่เองเดี๋ยวอันตรายนะครับช่วงนี้เริ่มลื่นแล้ว เอาเด็กๆหายไปแล้วตอนนี้เหลือคนเดียวครับ รู้สึกสงสงสัยตอนนี้ติดอยู่นะครับ โอ้โหกระดึบ เหลือคนนะครับตอนนี้ทำแบบอย่านั่งนั่งแนวตั้งสิแนวแบบเอียงนิดนึงสิ อ๋อนี่เดินสวยๆลงมาครับเนี่ย
ลองไปเล่นใหม่ไหมเผื่อมันจะลื่นกว่า
ตุ๋ม เดี๋ยวเราไปเล่นอันอื่นกันดีกว่านะครับ